สวัสดีครับผมออฟซ่าตรงใจนะครับหลังจากนอนอยู่ได้ยินเสียงอะไรก้องแก้งก้องแก้งผมเลยจะมาดูนะครับว่าเสียงอะไรมันดังก้องแก้งก้องแก้งอยู่ในครัวนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามาดูแล้วนะครับว่าเสียงอะไรนะครับโอเคมาดูก่อนนะครับ นี่มีขนมจีนนะครับ ขนมจีนเขาน่าจะทำ น้ำยาขนมจีนหรือเปล่าครับโอเค เขาน่าจะทำน้ำยาขนมจีนนะครับนี่นะครับก็จะมี กระชายนะครับกระชาย อันนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นปลาน่าจะเป็นลูกชิ้นปลานะครับระวังลอยน้ำนะ โอเคครับ แล้วก็จะมีนี่ครับตีนไก่นะครับ น่าจะเป็นขนมจีนนะครับดูทรงแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นผักนะครับ เดี๋ยวไว้กินกับขนมจีนนั่นเองนะครับ นี่ครกนะครับน่าจะตำนะครับ แล้วนี่ก็ปลานะครับวัตถุดิบสำคัญนะครับก็คือปลานิลสดๆนี่แหละครับโอเค นี่ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับนี่ก็คือหม้อนะครับหม้อกับ ทัพพีนะครับ แล้วนี่ก็น่าจะเป็นเลือดนะครับโอเคเลือดไก่นะครับเลือดไก่น่าจะเป็นเลือดไก่นะครับโอเค นี่ก็จะเป็นใบมะกรูดนะครับ โอเคครับโอเคครับแล้วนี่ก็นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือน่าจะเป็น น้ำกะทินะครับก็น่าจะทำน้ำยากะทินะครับนี่ครับเป็นน้ำกะทินะครับผมโอเคครับนี่เขาก็ต้มกระชายนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะทำการตำกระชายนะครับโอเคครับหลังจากเราได้ตำกระชายไปแล้วนะครับโอ้โหมันก็ได้ละเอียดมากแล้วนะครับดูดิครับ เนื้อกระชายครับตำให้มันละเอียดอย่างนี้เลยนะครับ นี่อะไรพริกแกงเหรอ นี่ครับเราก็จะทำการตำพริกแกงลงไปโอเคครับตอนนี้เมียผมนั้นได้แกะปลาออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อปลาไม่เหลือแล้วนะครับ ในนี้ก็จะมีพริกแกงเผ็ดใช่ไหมแม่ มีพริกแกงเผ็ดแล้วก็กระชายที่เรานำไปต้มก่อนนะครับตอนแรกต้มพร้อมกันกับปลานี่นะครับต้มกระชาย แล้วก็กระชายมาตำกระชายเสร็จเราก็ใส่พริกแกงนะครับใส่พริกแกงเสร็จเราก็ใส่เนื้อปลาใส่เนื้อปลาลงไปแล้วก็ตำอีกที โอเคครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเราก็ได้ทำการ ตำ เสร็จแล้วนะครับนี่ครับผม ตำจนละเอียดจนมันเป็นเนื้อเดียวกันอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ ครับตอนนี้ได้นำเครื่องแกงที่ตำไว้นะครับ ลงมาผัดในกระทะแล้วนะครับ ผัดกับหัวกะทินะครับ ทำการผัดเครื่องแกงนะครับตอนนี้ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วนะครับ กระชายหอมนะครับโอเคใส่ใบมะกรูดกับกระชายหอมลงไปแล้วนะครับนี่นะครับ โอเคครับแล้วเราก็นำตีนไก่ลงไปนะครับ นำไปผัดเข้ากับ เครื่องแกงนะครับ นี่ครับ นำตีนไก่ที่เราต้มไว้จนมันเปื่อยแล้วนะครับตอนนี้เมียผมได้แกะ น้ำกะทิใช่ไหม
หางกะทิ
นี่คือน้ำหางกะทินะครับตอนแรกเราใส่หัวกะทิตอนนี้เราหางกะทิมาใส่นะครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับนี่ตอนนี้เราก็ผัดเสร็จแล้วเราก็นำมาเทใส่หม้อนะครับนี่ครับ ใส่หม้อแล้วเราจะทำการต้มนะครับมันจะกลายเป็นน้ำยาขนมจีนนะครับ ที่เรานำไปผัดก่อนเพื่อให้มันหอมใช่ไหมแม่ ให้กลิ่นมันหอมนะครับโอเคให้กลิ่นหอมมันออกนะครับ โอเคครับนี่ครับเราทำการใส่ลูกชิ้นใส่เลือดลงไปแล้วนะครับ ในนี้ก็จะมีตีนไก่มีเลือดมีลูกชิ้นนะครับโอเคครับเราจะทำการชิมดูนะครับ นี่ครับ อร่อยโอ้โหอร่อยนะครับสุดยอดจริงๆครับนี่ครับก็ เสร็จขั้นตอนเรียบร้อยนะครับเราก็รอแค่ตักมากินแค่นั้นแหละครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับนี่นะคือการทำน้ำยาขนมจีนนะครับน้ำยาขนมจีนน้ำยากะทินะครับนี่นะครับ ดูสิครับท่านผู้ชมมันน่ากินมากเลยครับ คลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนฝากติดตาม